คุณผู้ชมก็ได้ชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้แล้วนะครับสำหรับกิจกรรมพิธีอัญเชิญพระบรมธาตุเจ้าเข้าเวียงเชียงใหม่ณวัดต้นเกว๋นขณะนี้ ขบวนแห่พระบรมธาตุนั้นก็ออกจากวัดต้นเกว๋นมาแล้วนะครับแล้วก็จะมาที่วัดสวนดอกหลังจากนั้นก็จะออกจากวัดสวนดอกแล้วก็ผ่านวัดต่างๆที่อยู่รายรอบเวียงเชียงใหม่มานะครับแล้วจะมาถึงยัง ลานพิธีตรงนี้คือ ประตูช้างเผือกนะครับตรงประตูช้างเผือกหลังจากนั้นก็จะตั้งลูกขบวนใหม่เพื่อที่จะตรงเข้าไปในเวียงเชียงใหม่เพื่อที่จะ อัญเชิญพระบรมธาตุเจ้า โดยจะอัญเชิญพระบรมธาตุขึ้นประดิษฐานบนบุษบกแห่งนี้ครับแล้วอัญเชิญต่อไป อย่างในตัวเวียงเชียงใหม่ครับนั่นคือข่วงพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์เพื่อที่จะประทับไว้ที่นั่นให้สาธุชนและประชาชนทั่วไปได้มาสรงน้ำและกราบไหว้สักการะครับ และนี่คือพระแก้วขาวหรือพระเสตังคมณีและพระศิลาครับซึ่งอัญเชิญมาจากวัดเชียงมั่นมาร่วมในพิธีอัญเชิญพระบรมธาตุเจ้าเข้าเวียงเชียงใหม่ในครั้งนี้ด้วย
ถ้าเสลี่ยงพระธาตุลงทุกคนต้องย่อลงนะฮะห้ามยืนนะฮะ นั่งลงนะฮะนั่งลงนะฮะ
ครับนั่งลง
ไม่หนีแล้ว
Closer to the parade is coming. We will have the fingernail dance or the long fingernail dance, which is uh, uh, traditional dance from the ancient ทวินธมิประสาทนะเจ้าท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่
จ้องบังจ้องบัง
ท่ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้า แล้วก็ ในตัวแทนจากทางสถาบันการศึกษา ตัวแทนของเจ้านายฝ่ายเหนือหรือว่าราชตระกูลเก่าของล้านนาเฮานะเจ้าก็ร่วมมาในขบวนเลยเจ้า
ซึ่งตอนนี้นะเจ้าขบวนนี้ก็ยิ่งใหญ่สง่างามนะเจ้าสมกับที่เป็นคนเวียงเชียงใหม่แท้ๆนะเจ้าเป็น
น้องๆนะเจ้าที่ไปบอกวิธีการรวมถึงบอกเส้นทางนะเจ้าในการเดิน
เจ้า
วนรอบในการสรงน้ำพระถึงสามองค์ด้วยกันนะเจ้า
เจ้านะเจ้าเดี๋ยวสักคำหนึ่งนะเจ้าเมื่อขบวนเดินทางมาถึงที่บริเวณลานราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์หรือว่าข่วงอนุสาวรีย์สามกษัตริย์สถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ของเมืองเชียงใหม่แห่งนี้แล้วเนี่ยนะเจ้าก็จะเป็นส่วนของการประกอบพิธีการที่สำคัญและก็พิธีการที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างยิ่งก็คงจะต้องขอเรียนเชิญสำหรับพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะเจ้าไม่ว่าจะเป็นชาวเชียงใหม่หรือว่าจะเป็นชาวที่ต่างจังหวัดนะเจ้าที่ไหนๆทั่วประเทศไทยได้ร่วมกันนะเจ้าในการที่จะทำจิตใจให้บริสุทธิ์ทำจิตใจให้มีสมาธินะเจ้าเพื่อที่จะได้ทำให้พิธีการที่สำคัญในครั้งนี้ศักดิ์สิทธิ์และก็เป็นจริงในชีวิตของเราเจ้า ได้ก็เป็นอย่างนะเจ้า
ตอนนี้นะเจ้าพระที่นั่งโมลีธาตุได้เสด็จมาถึงบริเวณ ข่วงมณฑลพิธีชั่วคราวที่ข่วงอนุสาวรีย์สามกษัตริย์แล้วนะเจ้าขอความร่วมมือพุทธศาสนิกชนท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะเจ้าขอ
และมูลาสัทธา ผู้ข้าตั้งหลายวสันนิติยังแต่ดิลิอิตังโน เกตุปาบุพาลจาตนังนิมันตนังนิปานะปัจจโย ตุโนนิ
เจ้าในที่หากาละวันนี้ก็แห่เปลี่ยนก่อนดีพิเศษ วันพิเศษเหตุแม่เดือนเก่าออกเจ็ดทองคำมาจูจอ
ก็เสด็จมาประทับอยู่ที่กลางเวียงเชียงใหม่ตรงลานพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พระบรมธาตุจะประทับอยู่ที่นี่อีกเป็นเวลาหนึ่งคืนนะครับแล้วหลังจากนั้นพรุ่งนี้เช้าก็จะมีการ เสด็จอัญเชิญเสด็จกลับไปยังพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารอย่างเดิมครับ